สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับ SaranromCoinChannel นะครับช่อง YouTube นะครับ นี่นะครับ SaranromCoinChannel นะครับช่องหลักๆนะครับแล้วก็ผมยังมีช่องสำรองอีกหนึ่งช่องนะครับก็เดี๋ยวรอเปิดตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ line ID 0954124443 นะครับเน้นติดต่อทาง LINE ช่องทางเดียวนะครับ ส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาหรือว่าสอบถามก็แอดไลน์แล้วก็ ส่งข้อความมาได้เลยนะครับผมจะทยอยตอบกลับทุกท่านในช่วงดึกๆนะครับไม่สามารถตอบกลับได้เลยนะครับท่านส่งมา5นาที10นาทีผมไม่ได้ตอบกลับเลยนะครับผมมีช่วงเวลาการตอบไลน์อยู่นะครับก็อดใจรอนิดนึงนะครับติดต่อได้ตอบกลับแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เนื่องด้วย มีปัญหาที่ผม ได้รับมาจากเพื่อนๆนะครับก็ไม่เชิงว่าปัญหานะครับก็เป็นยังไงอะ เพื่อนๆอะส่งไลน์มาค่อนข้างจะเยอะนะครับกับเหรียญที่ ผมประกาศรับซื้อนะครับบางอย่างก็เหมือนกับมีมูลค่าได้คุ้มค่ากับการจัดส่งนะครับเหมือนเหรียญตัวหลักๆสักเหรียญหนึ่งแบบเนี้ยส่งมาก็คุ้มค่านะครับแต่ว่าเหมือนบางท่าน มีเหรียญที่ทางร้านรับซื้อ แค่ไม่กี่เหรียญนะครับที่ผมมาพูดแบบนี้เพราะว่าผมค่อนข้างจะเข้าใจปัญหานะครับเพราะว่าผม ได้อ่านไลน์ทุกๆข้อความนะครับที่เพื่อนๆส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับบางท่านก็ไม่มีเหรียญที่ทางช่องรับซื้อเลยแต่บางท่านมีเหรียญที่ทางช่องรับซื้อแล้วก็ ราคาโอเค คุ้มค่าจัดส่งท่านก็ส่งมานะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็น สำหรับบางท่าน ที่มีเหรียญยังไม่เยอะ นะครับ ก็อยากจะขายแต่ว่ามันไม่คุ้มค่าจัดส่งนะครับผมมี วิธีแล้วก็ช่องทางการขาย แนะนำให้เพื่อนๆนะครับเผื่อว่าสำหรับท่านที่ยังไม่รู้นะครับว่า ขายแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่า บางท่านคิดว่าทางร้านรับซื้อเกินไปผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางที่เพื่อนๆจะขายให้ได้ราคา แบบราคาขายจริงๆเลยนะครับก็ผม อ่านข้อความทุกๆท่านนะครับที่ส่งมาผมก็รู้ปัญหานะครับแล้วก็วันนี้ผมก็มีไอเดียผมก็เลยมาทำคลิปเป็นการแชร์ประสบการณ์หรือว่า รีวิวไอเดียของผมให้เพื่อนๆฟังนะครับเผื่อว่าจะได้ไปประยุกต์ใช้หรือว่าไปปรับไปลองทำดู จะได้สร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ก็ ไอเดียของผมที่ผมจะแนะนำก็คือนะครับถ้าเพื่อนๆ ไม่สามารถส่งมาขายผมได้หรือว่า คิดว่าผมซื้อราคาถูกเกินไปเอาประเด็นนี้ดีกว่าประเด็นที่ว่าคิดว่าผมซื้อถูกเกินไปนะครับ ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆลองไปขายที่ช่องทางนี้ดูนะครับก็คือแพลตฟอร์มที่ ซื้อขายออนไลน์ ติดอันดับนะครับนั่นก็คือ แพลตฟอร์ม Lazada หรือว่า Shopee หลายๆท่านน่าจะรู้จักนะครับรุ่นใหม่ๆนะครับก็ สำหรับท่านที่รู้จักก็ถ้าผมพูดแค่นี้ก็นึกออกเลยอ๋อใช่ไปขาย Shopee ไปขาย Lazada ซึ่ง ผมก็สมัครทำอยู่นะครับแต่ว่าผมคงจะไม่ได้ขายหรอกเพราะว่าเฉพาะ FC ผมก็ส่งให้ไม่ทันแล้วผมก็ เป็นแนวทางถัดไปคือยังไม่ได้ทำตอนนี้นะครับคือผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญ แล้วต้องการขายได้ราคาสูงๆนะครับ ร้านผมก็รับซื้อปกตินะครับผมรับซื้อได้แค่ราคาที่ผมซื้อมาแล้วผมไปขายทำกำไรได้นะครับอาจจะเพื่อนๆอาจจะขายผมได้มาราคาไม่สูงสุดไม่แม็กไม่เต็มที่นะครับผมขอแนะนำ Shopee หรือ Lazada นะครับก็ สมัครก็มีขั้นตอนในการสมัครนะครับผมไม่ได้สมัครเองหรอกผมให้แฟนผมสมัครผมอยากให้แฟนผมขายนะครับแล้วก็ เพื่อนๆลองไปดูรายละเอียดดูนะครับหรือว่าลอง search ใน YouTube ก็ได้นะครับใน YouTube เนี่ยจะมีข้อมูลทุกอย่างเลยที่ท่านอยากรู้ไม่ว่าจะเป็นด้านอาชีพก็คือด้านเหรียญผมถนัดด้านเหรียญผมก็มานำเสนอข้อมูลด้านเหรียญนะครับถ้าท่านอยากสมัครอยากขาย Shopee Lazada ท่านพิมพ์ไปใน YouTube เลยนะครับแล้วก็ไปดูวิธีขั้นตอนการสมัครนะครับขั้นตอนอาจจะ ยุ่งยากสักหน่อยนะครับการยืนยันตัวตนการสต็อกสินค้าหรือว่า เมื่อท่านสมัครเสร็จสามารถเปิดร้านได้อะการสต็อกสินค้าการตั้งค่าอื่นๆอันนี้ผมขอแจ้งนิดนึงมันจะค่อนข้างจะยุ่งยากสำหรับท่านที่ไม่เป็นเลยไม่ชอบระบบแบบนี้นะครับแต่สำหรับน้องๆวัยรุ่นคนรุ่นใหม่นะครับที่ช่ำชองกับพวกแพลตฟอร์มพวกการสมัครการทำอะไรแบบนี้ผมว่าเป็นโอกาสดีที่ท่านจะมีร้านค้าเป็นของตัวเองนะครับเปิดร้าน Shopee ขายได้24ชั่วโมงนะครับเราไม่ต้องมีหน้าร้านอันนี้คือแนวทางและไอเดียของผมที่ผมมาแนะนำให้กับ FC ของผมสำหรับท่านที่ต้องการ หารายได้ ในตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญ ท่านอาจจะขายผมเหมือนเหรียญ5ปี46เหรียญหนึ่งผมรับซื้อแค่400แต่ถ้าท่านไปลงขายใน Shopee หรือ Lazada ท่านอาจจะได้ราคา 500 ถึง 550 อันนี้คือ ที่ผมมานำเสนอนะครับแต่ว่าการขาย <coughs> มันก็มีระบบของมันนะครับในแพลตฟอร์มพวกนี้ก็คือ เราจะไม่ได้เงินเลยเราจะต้องเหมือนกับกี่วันที่จัดส่งของแล้วเราถึงจะได้เงินแล้วก็ การเคลมการรับคืนอะไรพวกเนี้ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากถ้ามัน ลูกค้าไม่โอเคกับผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะอันนั้นก็คือเป็นอีกปัญหาหนึ่งแต่ก็คือ มันก็ไม่ใช่ว่าจะแก้ไม่ได้นะครับอันนี้คือผมมานำเสนอนะครับว่า มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่อยากจะขายเหรียญให้ได้ราคานะครับ คิดว่าร้านรับซื้อเกินไปไม่เป็นไรท่านมารับฟังข้อมูลของผมแล้วก็อัปเดตราคารับซื้อของผมเฉยๆนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องที่ท่านจะขายอ่ะท่านขายที่ไหนก็ได้ครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผม รู้สึกดีด้วยซ้ำนะครับถ้าสามารถทำคลิปที่ว่ามีประโยชน์และเพื่อนๆ ไปสร้างรายได้ไปต่อยอดไปอะไรได้จริงๆอ่ะผมอยากให้คลิปของผมเป็นประโยชน์ในส่วนนั้นมากกว่านะครับส่วนเรื่องการรับซื้อของผมผมก็รับซื้อปกตินะครับให้ความรู้ปกติเรื่องเหรียญเรื่องอะไรพวกเนี้ยนี่นะครับ ก็ผมก็พยายามมานำเสนอนะครับหลักๆของผมก็คือรับซื้อเหรียญนะครับผม ซื้อเหรียญมาขายแค่เนี้ยหลักๆที่ผมเริ่มทำคลิปนะครับ จุดประสงค์แรกเลยก็คือซื้อเหรียญมาขายผมเป็นพ่อค้าพอเริ่มทำคลิปสักระยะหนึ่งผมก็ ให้ความรู้ด้วยนะครับให้ความรู้เหมือนแบบเนี้ยที่ผมกำลังให้ความรู้อยู่ตอนนี้นะครับสำหรับท่านที่ได้รับประโยชน์ผมก็รู้สึกดีนะครับรู้สึกว่าเหมือนกับยังไงอะ รู้สึกได้ทำสิ่งดีๆได้ทำแบบให้เพื่อนๆได้มีอาชีพได้มีไอเดียเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆของผมนะครับข้อดีของผมก็เอาไปใช้ข้อไม่ดีของผมก็ไม่ต้องเอาไปใช้นะครับคลิปนี้ประมาณว่ามาแนะนำนะครับไม่ได้พูดถึงตัวเหรียญตัวใดตัวหนึ่งนะครับมาให้ไอเดียในการสร้างรายได้นะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับกับแพลตฟอร์มค้าขายออนไลน์ตรงนี้นะครับสมัครฟรีนะครับพวกนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าขั้นตอนอะไรมันก็ต้องยุ่งยากนิดนึงนะครับสำหรับ ท่านที่มีอายุนะครับสูงสักหน่อยไม่ทันต่อเทคโนโลยีก็ไม่เป็นไรดูคลิปผม แล้วก็ส่งมาขายผมเหมือนเดิมก็ได้ผมยังรับซื้อเหมือนเดิมอันนี้คือผม ได้รับฟังปัญหาได้อ่านข้อความไลน์ที่เพื่อนๆส่งมาทุกคนผมรู้ถึงปัญหาหลายๆอย่างแล้วผมก็พยายามหยิบเอาปัญหาเหล่านั้น เหมือนกับว่าผมพยายามแก้ปัญหาเหล่านั้นนะครับ ช่วยแก้นะครับอาจจะแก้ได้ไม่ 100% แต่มันก็ เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ เหมือนกับไม่มีอะไรทำตอนนี้ว่างนะครับคิดไม่ออกว่าจะทำอะไร คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับชีวิตเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ รายได้ลด ค่าใช้จ่ายเพิ่มอะไรแบบเนี้ยผมอยากให้คลิปผมเป็นประโยชน์ในการยังไงอะ ช่วยเพื่อนๆ FC สักเล็กน้อยนะครับนอกจากที่ผมช่วยรับซื้อแล้วก็ ไปต่อยอดแบบนี้เหมือนกับ ตัวเนี้ย ส่งมาขายผมอาจจะได้120นะครับขายใน Shopee Lazada อาจจะได้150ถึง200นะครับ ก็คืออันนี้คือผมพูดตามความจริงผมก็คือไม่มีเล่ห์เหลี่ยมไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับใครที่อยากจะขายผมก็รับซื้อเหมือนเดิมนะครับแต่ต้องเข้าใจผมนิดนึงผมซื้อในราคาที่ผมจะมาขายอีกทีนึงผมไม่สามารถซื้อในราคา เท่ากับ Shopee Lazada ได้ซึ่งใน Shopee Lazada ราคามันค่อนข้างจะ สูงนะครับเอามาประกอบการรับซื้อไม่ได้นะครับมันไม่ได้ตัวนั้นหลายๆท่านก็คงจะเข้าใจนะครับว่า Shopee Lazada คือแหล่งขายนะครับต้องขายแพงนะครับถ้าจะซื้อเหมือนผมจะรับซื้อเท่า Shopee Lazada คือเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับซื้อมาแล้วก็ขายถูกกว่าซื้อคือธุรกิจไหนก็เจ๊งนะครับอันนี้ก็คือหลักการง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับหัวใจสำคัญของคลิปนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือแพลตฟอร์มค้าขายออนไลน์ ถ้าเพื่อนๆศึกษาผมว่าไม่ยากนะครับ บางครั้งขั้นตอนอาจจะยุ่งยากนะครับแต่ว่าวัยรุ่นนักสะสมรุ่นใหม่ๆน้องๆมีเยอะนะครับวัยรุ่นหรือว่านักเรียนนักศึกษาที่ส่งเหรียญมาขายผมก็มีนะครับแต่ว่าจะน้อยกว่าคนวัยทำงานหรือว่าที่40 ขึ้นน่ะส่วนใหญ่ที่ส่งเหรียญมาขายผมอ่ะที่ผมจากการพูดคุยนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ผมมาแชร์นะครับก็ หวังว่าคงจะได้รับความรู้แล้วก็ อะไรบ้างเล็กๆน้อยๆผมหวังนะครับว่า จะได้ประโยชน์จากคลิปผมนะครับซึ่ง ผมพยายามนำเสนอสิ่งที่เป็นจริงแล้วก็ทำได้จริงนะครับผมไม่มาแต่งนิยายไม่มาหลอกให้เพื่อนๆดูคลิปผมเพื่อผมจะได้ยอดวิวแน่นอนนะครับอันนั้นคือ มันไม่ใช่ตัวผมนะครับก็ผมตรงไปตรงมาแบบนี้แหละซื้อเท่าไหร่ผมก็บอกซื้อเท่านั้นนะครับผมขายเท่าไหร่ผมก็บอกผมขายเท่านั้นนะครับ ก็ตรวจสอบได้หมดนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึง <coughs> ความตั้งใจแล้วก็ความจริงใจของผมนะครับที่ผมจะมาทำตรงนี้ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับกับสิ่งที่ผมได้พูดมาตอนนี้นะครับก็ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับมีรับซื้อเหรียญบ้างแล้วก็มีไอเดียอะไรผมก็จะมาแนะนำนำเสนอนะครับไปต่อยอดกันนะครับมันสร้างรายได้ได้จริงๆเพราะว่าผมซื้อขายมา เกือบ10 ปีแล้วแหละนะครับผมอยู่กับตรงนี้มานะครับใครว่าผมรู้ไม่จริงก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็รู้พอตัวที่ผมจะเอาชีวิตรอดแล้วก็ประกอบอาชีพได้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้รู้เยอะเหมือนกับท่าน ที่มาคอมเมนต์นะครับผมก็ ไม่ซีเรียสอะไรนะครับผมรู้พอตัวแค่นั้นนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะครับก็ติดตามกันได้นะครับ SaranromCoinChannel นะครับ จะพยายามคิดแล้วก็นำเสนออะไรแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ประโยชน์มากที่สุดนะครับก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมมานำเสนอช่องทางการติดต่อนะครับถามกันมาเยอะนะครับ ท่านต้องไม่ได้ดูคลิปผมแน่เลยถึงไม่รู้ว่าติดต่อทางไหนนะครับ Line ID 0954124443 นะครับสำหรับ ท่านที่ดูคลิปจนจบก็ขอขอบคุณนะครับขอให้ประโยชน์จงเกิดกับท่าน เกิน 90% นะครับแล้วก็ ไม่ได้ 100% ก็อ่ะ ขอให้ท่านได้ประโยชน์จากคลิปนี้แค่ 50% ก็พอนะครับไม่ต้องหวังมากนะครับ ก็ผมก็ดีใจแล้วนะครับที่ได้มา เป็นไอเดียเป็นแนวคิดอะไรให้กับท่านเหล่านั้นนะครับลองไป ศึกษาดูนะครับทำได้จริงนะครับผมพยายามพูดในสิ่งที่เป็นความจริงนะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบอกความรู้สึกนิดนึงได้ไหมครับ รู้สึกว่าคลิปนี้ผม ทำได้พูดแล้ว ผมรู้สึกดีมากๆเลยนะครับที่ได้นำเสนอ อะไรแบบนี้กับ FC ได้ฟังนะครับก็ ลึกๆในใจนี่มันแบบรู้สึกดีนะครับเพื่อนๆก็ ยังไงก็รอติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ